สวัสดีครับหมอภูทวีนะครับเป็นกุมารแพทย์ผสมผสานนะครับ แล้วก็เป็นแพทย์ผสมผสานด้วย ทีนี้ผมจะมี เทคนิคนะครับในการหยุดเลือดห้ามเลือดนะครับ พอดีได้ดูข่าวนะครับที่มีคุณลุงเนาะ ลื่นหรือล้มอะไรเนี่ยหัวฟาดไปกับขอบโอ่งนะฮะแล้วก็ ล้มเสียชีวิตนะครับ แล้วก็ไม่ได้เสียชีวิตทันทีนะฮะยังมีสติอยู่ นะครับแล้วก็มีรอยเลือดนะครับ ออกไป จาก บริเวณโอ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามันมีวิธีไหมที่แบบจะทำให้ หยุดเลือดนะครับไม่ให้ไหลจนกระทั่งหมดตัวนะฮะ บางทีนี่เลือดออกจนกระทั่ง เสียชีวิตได้เลยนะครับอย่างในข่าวนะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็อันตรายเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าไปโดนเส้นเลือดแดงหรือไม่ก็เส้นเลือดดำใหญ่นะครับที่อยู่บริเวณศีรษะนะครับ เส้นเลือดในร่างกายนี้ก็มี ทั่วผิวหนังนะครับทั่วร่างกายนะครับถ้าเส้นเลือดใหญ่ก็จะอยู่ลึกหน่อยนะครับเพราะว่าอาจจะมี กล้ามเนื้อหรือว่าเส้นเอ็นอะไรต่างๆเนี่ยปกปิดไว้นะครับเพราะว่าถ้าโดนแล้วอันตรายแต่ว่าเส้นเลือดที่มันใหญ่แล้วก็ตื้นที่สุดนะครับแล้วอันตรายเนี่ยก็คือบริเวณคอนั่นเองสองข้าง นะครับจะลองจับดูเนี่ยก็จะมันเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บนะฮะตรงคอสองข้างอันนี้อาจจะเป็นเส้นที่อันตรายนะครับเวลาที่เขา ล็อกคอ นะครับ อันนี้จะ คาบเกี่ยวกับที่อเมริกาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ก็ล็อกคอแล้วกันนะครับ ถ้าล็อกแล้วกดที่เส้นเลือดสองข้างนี้นะครับ จนสนิท เลือดไม่สามารถไปเลี้ยงสมองได้ นะครับอันตรายนะครับ ถ้าเลือดไม่สามารถเลี้ยงสมองแล้วมีออกซิเจนไปเลี้ยงสมองได้ภายในห้านาทีเนี่ย ก็สมองก็จะไม่สั่งการนะฮะก็คือเป็นเหมือนผักเลย นะก็จะคือจะเสียชีวิตนั่นเองนะฮะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการหายเอ่อ เป็นผัก เจ้าชายนิทราเจ้าหญิงนิทราไป นะครับแล้วก็ไม่สามารถฟื้นขึ้นมาได้เหมือนเดิมนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่นะเพราะฉะนั้นนี่ถ้าเลือดตรงนี้นะครับเส้นตรงนี้เลือดออกนะครับเส้นเส้นเลือดแดงใหญ่นะครับ วิธีการอย่างเดียวเลยครับ กด นะฮะ เลือดออกตรงไหนกดตรงนั้นนะครับถ้าเราหาผ้าก๊อซ หรือว่าอะไรที่มัน sterile หรือว่าไม่มีเชื้อโรคปราศจากเชื้อแล้วเนี่ยไม่มีจริงๆนะฮะตอนนั้นแล้วเลือดมันพุ่งปูดปูดปูดนะครับเป็นจังหวะ pulsatile ก็คือจังหวะของการเต้นบีบตัวของหัวใจ กดครับกดงี้แหละ ถ้าออกตรงหัวนะครับ พุ่งปูดปูดปูดนะฮะ เลือดออกเป็นแบบจังหวะของชีพจรนั่นเองนะฮะ ก็กดดิครับ กดนะครับ มีลูกสอนลูก มีหลานสอนหลานนะครับ ให้จำไว้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นการช่วยชีวิตตัวของเขาเองนะครับ หรือเราไปประสบพบเจอนะครับ กับบุคคลที่เลือดออกแบบนี้นะฮะ ก็กดไว้นะครับ ง่ายๆนะครับ หรือเอาจะเอาผ้าก็ได้ ซื้อสำลีก็ได้นะครับ แต่ต้องกดบริเวณที่เลือดมันไหลออกมานะครับ กดอย่างเดียวนะครับ ง่ายๆนะครับ จนกระทั่ง มีคนมาช่วยนะครับ มีบุคลากรทางการแพทย์มา มาพาไปโรงพยาบาลนะครับ หรือเราก็กดไปนะฮะ แล้วก็พาไปโรงพยาบาลก่อนเลยนะฮะ ก็จะไปถึงมือคุณหมอศัลยแพทย์นะครับ อาจจะมีเย็บต่อเส้น เส้นเลือด หรือไม่ก็ ผูกไปเลยนะครับ ถ้าเป็นเส้นเลือดที่ไม่ สำคัญเท่าไหร่นะครับ อีกอันหนึ่งที่เส้นเลือดที่ ออกได้เยอะนะครับ นอกจากเส้นเลือดแดงไปแล้วนะครับ เมื่อกี้นะเป็นเส้นเลือดแดงนะฮะ ที่ออกเป็นแบบชีพจร ก็คือเส้นเลือดดำใหญ่นะครับ ก็อยู่ทั่วร่างกายเหมือนกันนะครับ ที่เราเจอกันง่ายสุดเลยก็คือตรงนี้นะฮะ เจาะเลือดตรวจสุขภาพนะฮะ ก็จะเจาะบริเวณตรงนี้นะครับ สองข้าง นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าตรงศีรษะนะครับ เหมือนที่ เกิดอุบัติเหตุนะครับ หรือว่ามีการตีกัน หรือว่าล้มฟาดพื้นนะฮะ แล้วมีเส้นเลือดบริเวณนี้ก็มีนะครับ ถ้าไปดูในอินเทอร์เน็ตนะครับ ลอง search ดูก็ได้ว่า มีเส้นเลือดเนี่ยมาเลี้ยงหนังศีรษะเนี่ยทั่วหนังศีรษะเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแจ็คพอตนะครับ กระทบกระแทกไปเป็นแผลแตกแล้วไปโดนในเส้นเลือดดำใหญ่นะฮะ โอ้โห ออกพอๆกับเส้นเลือดแดงเลยครับนะ ถ้าเส้นเลือดแดงเล็กนี่ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเส้นเลือดดำใหญ่นะครับ โอ้โห ออกเยอะมากนะครับ ถ้าออกเยอะเกิน เอ่อ สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เลือดในร่างกายนี่แล้วก็ช็อกแล้วนะครับ อันตรายถึงชีวิตได้นะครับ เพราะว่าไม่สามารถปั๊มเลือดไปเลี้ยงสมองพอนะฮะ ก็ เป็นการเตือนไว้นะครับ สำหรับคนที่ ไม่มีความรู้เรื่องนี้นะครับ แล้ว มีอุบัติเหตุขึ้นมา หรือไปประสบพบเจอนะครับ ก็สามารถ หยุดนะครับ กดนะครับ ที่เส้นเลือดเหล่านั้นได้นะครับ ไม่ว่าจะใช้อะไรนะครับ ส่วนมาก ในสงครามเนาะ ใน ในหนังที่เราดูกันเนี่ย เราก็จะเห็นว่า เอ้ย เขาใช้ผ้าก๊อซ นะครับ สะอาดนะครับ ออกมาแล้วฉีกปุ๊บนะครับ แล้วก็กดปึ้ง นะครับ เวลาที่โดนยิงหรือว่าโดนสะเก็ดระเบิดนะฮะ อันนี้ก็เป็นวิธีในการ stop bleed หรือว่า หยุดเลือดห้ามเลือดนั่นเองนะครับ ที่ง่ายสุด แต่ว่าวิธีขันชะเนาะนะครับ มันคง ไม่ต้อง ไม่ต้องสอน ไม่ต้องแนะนำดีกว่า เอากดอย่างเดียวง่ายสุดแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นนี่ในสงครามบางที่นี่เขาใช้ ผ้าอนามัย <laughs> ประหยัดนะฮะไม่มีผ้าก๊อซนะครับหาไม่ได้ผ้าอนามัยเนี่ยฮะกดได้เลย นะครับออกมาปุ๊บเนี่ยสะอาดแน่นอนไม่มีเชื้อโรคนะครับ <laughs> กดได้เลยนะครับเป็นที่หัวผ้าอนามัยกดหัวเลยนะครับแล้วก็ไปถึงโรงพยาบาล นะฮะผ้าก๊อซก็จะชุ่มไปด้วยเลือดนะครับไม่ใช่เลือดประจำเดือนครับเลือดจากหัวนั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวอย่างนะครับในการที่จะลองใช้อุปกรณ์มือหรือว่าสิ่งของใกล้ตัวนะครับในการที่จะห้ามเลือดเพื่อช่วยชีวิตของตัวเราเองหรือคนที่เรารักที่อยู่ที่บ้านหรือว่าคนพบเห็น นะฮะที่เราสามารถที่จะช่วยชีวิตเขาได้นะฮะ อันนี้ก็เป็น เกร็ดความรู้ที่สำคัญเหมือนกันนะครับ ก็ใครจะถามอะไรก็ถามข้างล่างได้เลยนะครับที่ใต้คอมเมนต์นะฮะ ฝากกดติดตามนะครับเพื่อได้ข้อมูลความรู้ต่างๆอัปเดตทั้งทางด้านแผนปัจจุบันและแผนผสมผสานนะฮะ แล้วก็ฝากแชร์นะครับให้กับเพื่อนๆคนที่คุณรักคนที่คุณรู้จักนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานนะฮะ แล้วก็ใครจะตรวจออนไลน์ก็มีลิงก์อยู่ใต้คลิปอยู่แล้วนะครับ ขอบคุณนะครับที่ฟังจนจบคลิปนะครับ ก็ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะคุยเรื่องอะไรก็เดี๋ยวติดตามต่อไปนะครับวันนี้หมอพูนทวีไปก่อนครับสวัสดีครับ